สวัสดีครับ วิแคะแนวโน้มหุ้นประจำวันที่ 4 เดือน 12 2566 นะครับ วันนี้เรามาในธีมสีฟ้านะ จะได้แบบเฮ้ย สบายๆหน่อยนะครับอ่ะขอให้เซ็ตขึ้นด้วยนะอ่ะหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะเป็น most active 15 อันดับนะครับ ก็จะมี AOT PTT PTTEP CPALL HANA BDMS SCB Delta KBank KCE BGRIM BBL KTB Jazz แล้วก็ Advance นะ คือ เราจะ ทำกันในรูปแบบที่ว่าเฮ้ย15 ตัวให้มันอิ่มจุใจไปเลยนะอ่ะคราวนี้ เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตนะครับก่อนที่จะไปดูหุ้นต่างๆเนาะ ก็คือเซตเนี่ย ยังเป็นแนวโน้ม sideway down นะอยู่ในกรอบ 1,366 ถึง 1,431 นะอ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เรา ยังมองว่าเขามีโอกาสลง นะเพราะว่าอะไรแท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่ มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 1,366 ตัวเลขนี้จำให้ขึ้นใจนะ 1,366 หลุดไม่ดีนะครับหลุดไม่ดีนะ ถ้าหลุดหุ้นที่เป็น เซ็ต50เซ็ต100เนี่ยร่วงกระจุยกระจายแน่นะครับนะโอเค คราวนี้ เรามาดูกันต่อ นะว่า หุ้น ตัวนี้ตัวแรก AOT นะ AOT ลงมาที่แนวรับสำคัญที่เรารอแล้วนะ ลงมาที่แนวรับสำคัญที่เรารอก็คือบริเวณโซน 55.50 บาทถึง 58.50 บาท อ่ะตอนนี้ คือโซนที่เรารอละถ้าดูภาพใหญ่นะครับถ้าดูภาพใหญ่เนี่ย ใน time frame week เห็นไหมครับเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเขามีแนวรับบริเวณตรงนี้ ผมวงไว้ให้ เนี่ยมีแนวรับบริเวณตรงนี้ เห็นไหม พอมีแนวรับบริเวณตรงนี้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่ ลงมาบริเวณนี้ แล้วจะเด้งได้ นะครับ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราต้องจับตาละ นะแล้วก็มีแนวรับตรงนี้ด้วยถึงเป็นโซนไง ถึงเป็นโซนนะครับ เห็นไหม ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ จับตามองละจับตามองละนะครับจับตามองละ ถ้าเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงเป็นไง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มอยากจะขึ้น เริ่มอยากจะขึ้นนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้นะถ้าเขาจะขึ้นจริงๆเขาต้องยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหรือบริเวณประมาณ 62-63 บาทให้ได้ก่อน นะ ต้องยืนเหนือ 62-63 ให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนะครับดังนั้นนะตรงนี้เรารอเลยนะ จับตานะครับถ้ามันลงมาถึงโซน 55.50 บาทเนี่ย แหย่เข้าไปได้นะแหย่เข้าไปได้แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 54.50 บาทเนาะ โอเคนะครับเพราะว่าถ้าแหย่ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสเด้งเพราะว่ามีแนวรับสำคัญ อยู่ตรงนี้นะ โอเคนะ ตัวถัดมานะครับ PTT เป็นแนวโน้มขาขึ้นอันนี้เชียร์นะตัวนี้ก็ซื้อไปเลยนะ ซื้อไปเลยนะวาง stop loss ไว้ที่34 บาทแนวต้านนะครับแนวต้านที่เขาจะไปเนี่ยคือ36.50 บาท 36 บาทโซนเนี้ยนะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะเพราะเรามองว่า เขาจะเป็น sideway up ป้าป้าป้าแบบนี้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะ แบบนี้นะ แต่ว่าถ้าจะให้แจ๋วเลยเนี่ยก็คือมันต้องทะลุ37 บาทขึ้นไปมันจะเป็นแบบเฮ้ย pattern การกลับตัวที่ สวยงามนะ เป็น pattern การกลับตัวที่สวยงามเห็นไหมเนี่ยครับเขาทำฐาน ตรงนี้ ฐานตรงนี้ละปึ๊บ ขึ้นมารอบที่แล้วคือมาตรงนี้เห็นไหมรอบนี้ทำฐานอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ผมซ่อน ตัวที่ขีดไว้ก่อนแบบนี้เห็นไหม ถ้าให้ดีเนี่ยมันต้อง37ต้องมา37มานี่พูดเลยนะ มันจะขึ้นไปแบบลักษณะแบบนี้ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่40 บาทเนี่ยแนวต้านตรงนี้ pattern มันจะเป็น pattern กลับตัว ขาขึ้นไหม นะครับ นะ PTT สวยนะครับ PTT สวยเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูตัวนี้ โอเค ตัวถัดมา ครอบครัว PTT เหมือนกันนะ แต่เป็น PTTEP นะ PTTEP เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกัน สวยงามเหมือนกัน นะ แต่ว่า แท่งราคาเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดง นั่นหมายความว่ามีโอกาสย่อ มีโอกาสย่อ เพราะว่าอะไร คือเขาขึ้นมาจาก อันนี้ PTT ของต่างประเทศนี่นะ PTTEP ของต่างประเทศโถเอ้ย ถึงว่าสิ เดี๋ยวผม เปลี่ยนใหม่ PTTEP ถึงว่าสิ เอ๊ะขาขึ้นเชียวนะ อ่ะ PTTEP ขาลงนะครับ ขาลงต้องขอโทษที เพราะว่า Tradingview เขาสามารถ ดูกราฟได้ทั่วโลกนะ ดูหุ้นได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นหุ้น คริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็พวก ค่า เงินต่างๆก็ดูได้นะครับ ดังนั้นก็ขออภัยนะ PTTEP เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลง จบแล้วนะ จบแล้ว เขามีโอกาสลงมาที่ตรงนี้นะ มีโอกาสลงมาที่ตรงนี้ แล้วก็ ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงมาต่อนะครับ แนวรับอยู่ที่ 142 บาท 50 สตางค์ 142 บาท 50 สตางค์นะ ใครที่ ดูช่องผมนะครับ หลุด 157 นี้ให้เพ่นแล้วนะ 157 ให้เพ่นแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณยังถืออยู่ก็ สู้ๆนะครับ ก็สู้ๆนะ มันก็ยังลงได้อีกนะครับ มันยังลงได้อีกนะ ใน time frame day ถ้าเราไปดูภาพใหญ่ใน time frame week ก็ยังลง เพิ่งลงเองนะครับ ภาพใหญ่นี่คือเสียทรงแล้วนะ เสียทรงขาขึ้น ไปละ เพราะว่าอะไรคือ เนี่ยเขาทำ แบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ตรง นี่ โลอยู่นี้นะ ไฮอยู่ตรงนี้ โลอยู่นี้ ไฮอยู่นี้ โลอยู่นี้ ไฮอยู่ตรงนี้ โลอยู่ตรงนี้ ไฮอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เขาขึ้นมาตลอดเนี่ย pattern ขาขึ้น ปืด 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 มา ถึงตรงนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ถึงตรงนี้เป็นขาขึ้น แล้วขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ทำ higher high นะครับ มันไม่ทำ higher high ดังนั้น มีเราก็จะนับใหม่ ก็จะเป็นปืดปืดปืด ก็จะเป็นเนี่ยเป็น pattern ขาลง เห็นไหม ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ หลุดตรงนี้เนี่ย138เนี่ย138จะเป็นแนวโน้มขาลงใน time frame ใหญ่ขึ้นมาก็คือ time frame week นะครับ ดังนั้น PTTEP ถ้านักลงทุนนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนเนี่ย ถือว่าเอ้ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นเหมือนช่วงที่ผ่านมา ไม่เหมือนแล้วนะ ไม่เหมือนแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ ดังนั้น ตัว 142บาท50 สตางค์เนี่ย เป็นแนวรับนะ เป็นแนวรับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูนะถ้าหลุดแล้วมันก็ยังจะลงต่อได้อีกอะ่ะ ใน time frame week มันยังเพิ่งลงเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ไม่แนะนำให้มีนะ ไม่แนะนำให้มีนะครับอ่ะตัวถัดไป CPALL นะครับ CPALL ถ้าเราดูใน time frame week ใน time frame day เนี่ย เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนนะ เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนลงมาตั้งแต่โหหลุด58 บาทเนี่ยก็ลงเละเทะเลยนะครับ คราวนี้เขามีความพยายามอยากจะขึ้นมาเกาะแนว 53 บาททำไมถึงอยากเกาะแนว 53 บาท เพราะว่า 53 บาทเนี่ย คือโซนที่เป็นแนวรับเดิมเนี่ยเห็นไหมแนวรับเดิม เขาพยายาม sideway อยู่ในกรอบตรงนี้นะเนี่ย sideway อยู่ในกรอบตรงเนี้ยแต่เผอิญหลุดมาเฉยเลย หลุดมาเฉยเลย เขาก็เลยพยายามจะดึงกลับขึ้นมา ถ้าดึงกลับได้นะครับ สามารถยืนเหนือ 54 ได้นะ มีโอกาสกลับขึ้นไปแบบนี้ มีโอกาสกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันก่อน ให้ยืนให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายืนเหนือ 54 ไม่ได้ แนวรับถัดไปคือ แนวรับถัดไปคือ 48 บาทนะ 48 บาทนะครับ ต้องลุ้นนะ 54 มามีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบน 66 67 พวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มาก็สู้ๆนะครับอ่ะตัวถัดมา HANA HANA นะครับ เป็นแนวโน้มขาลง แล้วเด้ง เด้งนะครับ มีการเด้ง เนื่องจากว่าเฮ้ย นี่ไง แนวรับ นะครับ มีโซนนี้ โซนนี้เป็นแนวรับเด้งขึ้นไปนะครับ ดังนั้น เด้งไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นนะครับ มันก็ มีแนวต้านตรงนี้ โซนนี้ แนวต้านโซนนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย มีแนวต้านโซนนี้นะครับ ก็คือบริเวณ 51 52 นะครับ ถ้าใครจะเสี่ยงนะ ต้องบอกว่าเสี่ยงเพราะคุณสวนแนวโน้มนะครับ ถ้าใครจะ เสี่ยงเนี่ยก็สามารถซื้อเข้าไปได้ นะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือแนวต้านก็คือ 51 52 นะครับ แล้วคุณก็วาง stop loss ไว้ที่ 41 บาท 50 สตางค์ นะ ถ้าหลุดลงมาก็นี่เลยแนวรับถัดไปคือ 36 บาท 25 นะ เขามีโอกาสที่จะเป็น ลักษณะแบบนี้เด้งขึ้นไป ปึ้ง แล้วลงต่อแบบนี้ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งประมาณนี้ นะครับ มันจะสมมาตรกัน มันจะสมมาตรกันเห็นไหมปืด ปืดปืดแล้วก็ double top ลงมาปืดปืด ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะสมมาตรกันประมาณนี้ เนี่ย เห็นไหมมันจะคล้ายๆกัน นะ อันนี้คือจากมุมมองที่ ดูกราฟนะครับ มุมมองที่ดูกราฟนะ นั่นแหละ ถ้าใครซื้อเข้าไปแล้วแถว 43 44 ก็ถือไปนะครับ กันกำไรไว้ด้วยเพื่อไปขายต่อที่ 51 52 นะ ถัดมา BDMS นะครับ BDMS เรารอที่ 25 บาทนะ รอที่ 25 บาทนะครับ ถ้าซื้อเข้าไปแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 24 นะ แนวต้านก็คือ 27 บาท 75 สตางค์นะครับ ลงมาไม่ถึงแนวที่เราอยากซื้อก็ไม่เอานะ ถัดมา SCB นะ SCB เป็นแนวโน้มขาลง นะ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้เราก็รออยู่ที่ 95 บาท 50 สตางค์นะครับ รอ 95 บาท 50 สตางค์ ลงมาไม่ถึงไม่เอานะ ลงมาไม่ถึงไม่เอานะครับ รอ ถัดมา Delta นะ Delta เรา มีการวิเคราะห์กันไว้นะครับ มี 2 แผน แผน A คือรอที่ 70 บาท 50 สตางค์ถึง 72 บาท 25 สตางค์ ซื้อเข้าไปแล้ววาง stop loss ไว้ที่ 69 บาท 50 นะ แนว take profit ก็คือ แนว take profit นะผมพิมพ์ตกไป TP ก็คือแนวนี้นะ แล้วก็ ส่วนแผน B ก็คือรอที่โซนนี้เลยนะครับ 48 ถึง 55 นะ ก็หวังว่าเขาจะ ลงแค่นี้ <laughs> นะ หวังว่าเขาจะลงแค่นี้นะครับ ลงมาโซนนี้เห็นไหม มันเป็นแนวรับสำคัญโซนเนี้ยนะ ลงมาปึ้งแล้วก็เด้งขึ้นไป ขึ้นต่อ นะครับ โอเค ตัวถัดมา KBank KBank แนวโน้มขาลงแล้วนะ รอที่ 121 ถึง 124 นะ รอโซนนี้นะครับ คือเขาเป็น sideway อ่ะ sideway ในกรอบนะครับ ที่เราตีไว้นะ กรอบล่างก็คือ 121 ถึง 124 กรอบบนคือ 134 ถึง 136 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอข้างล่างได้เปรียบนะ โดนก็โดนไม่เยอะนะครับ ถ้าคุณรีบไปซื้อตัวนี้โอ้ย อีกเยอะนะครับ gap เหลือเยอะเนาะ ถัดมา KCE ตัวนี้สวย KCE สวยนะครับเฮ้ยเหมือนกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์จะมาใช่ไหม นะครับ KCE สวยนะ มีโอกาสเด้งขึ้นไปด้านบน มีโอกาสเด้งขึ้นไปด้านบน เนื่องจากว่าเนี่ยเขาทำ sideway เห็นไหม โซนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปตรงนี้ ถ้าผ่านได้ก็ไปตรงนี้ต่อนะครับKCE นะ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้จากกราฟนะ กราฟบอกว่าสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็ มีแนวต้านอยู่ที่ 57 บาทนะครับ แนวเฝ้าระวัง เพราะว่ามีคนติดอยู่ตรง นี้ เห็นไหม มีติดอยู่ 2 ติ่งนะครับ มีติดอยู่ 2 ติ่ง ดังนั้นคนที่ติดอยู่แถวนี้เนี่ย ถ้าราคาขึ้นมาอาจจะมีเทขายออกก่อนเพื่อเอาทุนก่อนนะครับ พอขายเสร็จปุ๊บก็ขึ้นต่อไปที่ 66 อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าอะไร น่าจะมีเนี่ยรายใหญ่เริ่มเข้ามาละ รายใหญ่เริ่มเข้ามาละนะครับสำหรับตัว KCE เนาะ โอเค ถัดมา BGRIM นะครับ BGRIM คือ <coughs> พยายามจะขึ้นนะ พยายามจะขึ้นนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น 1นะครับ แล้วก็2แล้วก็ค่อยไป3แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง sideway เก็บของนะ sideway เก็บของนะครับ อาจจะ sideway นานหรือไม่นานเนี่ย ก็ ต้องดูกันหน่อยเนี่ย เงินเริ่มจะเข้าแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เงินเริ่มจะเข้าแล้วนะ ถ้าดูใน time frame ย่อยเข้าไปเนี่ย ผมว่าเงินเข้ามาแล้วแน่นอน 4 ชั่วโมง เริ่มมีเนี่ยมีแอบเก็บเห็นไหม มีแอบเก็บ1 ชั่วโมงนี่น่าจะเห็นไหม เริ่มมีแอบเก็บปุ๊บเป็นรอบๆเนาะ ดังนั้นก็ช่วงที่มันเป็น sideway แบบนี้ก็เทรดในกรอบนะครับเทรดในกรอบรอดู 23.9 ถ้าใครไม่มีของนะครับแนวต้านก็ 27.25 นะ ใดๆก็ตามห้ามหลุด 21.80 บาทนะ โอเค ถัดมา BBL แนวโน้มขาลงนะครับแนวโน้มขาลงรอนะ142 147มาไม่ถึงไม่เอานะครับ KTB โอ้KTB นี่หลุดแนวนี้ไปแล้วนะครับเขาเปลี่ยนแนวโน้มเป็น แนวโน้มขาลงแล้วนะเห็นไหมครับ High อยู่นี่ Low อยู่นี่ High อยู่นี่ Low อยู่นี่เห็นไหม ปืดปืดปืดอันนี้ ชน High อยู่นี่ก็มีโอกาสลงไปแบบนี้ นะครับมีโอกาสลงไปแบบนี้นะ KTB ก็ รอรับ17 บาทนะ17 บาท16 บาท รอโซนแนวรับนะครับ2แนวนี้ ถัดมา Jazz Jazz ก็ชนแล้วนะครับ ใครที่เข้าตามก็ตามไลฟ์นะวันนั้นมีไลฟ์นะครับใครที่เข้าแจ๊สก็ตอนนี้ชนแล้วนะครับชนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะชนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลุ้นว่าเขาจะดันต่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าระวังนะแจ๊สลุกช้าจ่ายรอบวงนะครับ ลุกช้าจ่ายรอบวงเขาตบคุณหัวทิ่มเลยนะ เนี่ยเหมือนวันนี้เนี่ยเหมือนวันนี้ตบหัวทิ่มเลยนะครับ นะคุณแบบเฮ้ย มัวแต่ดีใจมาดูอีกทีนึงอ้าวติดลบอย่าลืมวาง stop loss ไว้นะครับเพราะว่าแจ๊สชนแนวต้านที่2.36 บาทแล้วนะ ชนแล้วนะครับ ใครที่จะซื้อไม่แนะนำละ รอเขาย่อลงมาดีกว่านะครับรอเขาย่อลงมาดีกว่าเนาะ ตัวสุดท้าย Advance นะ Advance เป็นแนวโน้ม Sideway นะครับเราก็รอที่แนวรับนะ211 บาท ลงมาไม่ถึงไม่เอานะลงมาไม่ถึงไม่เอานะครับโอเคก็ครบถ้วนนะครับทั้ง15ตัวนะแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับอยากอ่านกราฟได้อยากหาจุดเข้าจุดออกได้แบบคมๆนะสามารถ ลงทะเบียน เรียนได้นะครับผมก็จะมีเปิดสอนนะครับวันที่ 6 7 8 มกรานะครับถ้าสนใจนะครับสามารถสอบถามทางไลน์ได้นะแล้วก็ถ้าคุณลงเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยในระหว่างเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยผมก็จะปูพื้นฐานไปให้เรื่อยๆนะครับก็จะส่ง คลิปส่งข้อมูลนะครับส่งหุ้นที่มันน่าสนใจเข้าให้ทาง LINE นะครับโอเคนะวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ